ครับสวัสดีนะครับกับคลิป อีกคลิปหนึ่งนะครับน่าจะประมาณเจอกันสี่ทุ่มเกือบครึ่งนะฮะก็คือวันนี้ก็ปิดออเดอร์ไปทั้งหมดแล้วนะครับก็เลยมา เห็น PowerPoint อยู่ชุดหนึ่งที่ทำไว้ ทำไว้ประมาณ เอ่อหลายปีแล้วครับประมาณน่าจะสองปีสามปีแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งหยิบเข้ามาแต่ว่าพื้นฐานเดิมก็ยังอยู่นะครับก็เลยจะเอาเข้ามาใน ช่อง YouTube ให้ทุกคนได้เรียนรู้ในเรื่องของเกี่ยวกับตัวการลงทุนนะครับ วันนี้เราเจอกันวันศุกร์เนาะวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่แปด ปีสองสี่นะครับ ก็แป๊บเดียวก็จะครึ่งเดือนแล้วเนาะ เรามาดูนะครับสไลด์ทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณสิบสามสไลด์นะครับแต่ว่าจะใช้เวลาไม่นานครับก็เต็มที่ประมาณสิบกว่านาทีพูด เต็มที่เลยนะนาทีหนึ่งต่อสไลด์นะครับ ก็ ฝากติดตามนิดนึงนะครับข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ คนที่ลงทุนแล้ว ยังไม่รู้จุดยืนของตัวเองว่าตัวเองอยู่ตรงไหนในส่วนของลงทุนและการเข้าทำกำไรนะครับ มาดูสไลด์แรกนะครับก็คือวงจรเม่านะครับบินเข้ากองไฟหรือนักลงทุนนะครับ ต้องยอมรับว่าในส่วนของการลงทุนตรงนี้นะฮะส่วนของการลงทุนตรงนี้นะฮะมัน เอ่อ เขาเรียกว่ามันเป็นในลักษณะเหมือนกับ เราไม่มีความรู้นะฮะเราไม่มีความรู้มันหมายถึงความเสี่ยงมันสูงมากเลยนะครับหมายถึงนักลงทุนรายย่อยเนี่ย ที่ด้อยประสบการณ์นะครับขาดการลงทุน ขาด ขาดประสบการณ์ขาดทุนจากการเข้าซื้อกำไรที่กำลังปรับขึ้นอย่างแรงเปรียบเสมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟครับ คนไหนที่เทรดนะฮะพยายาม ให้มีจุด balance ของตัวเองไม่ว่าจะ เอ็ม เอ็ม Money Management นะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของวินัยนะครับที่สำคัญที่สุดคือจิตวิทยาผมจะสอนอยู่ในแต่ละคลิปนะครับลองลองเข้าไปฟังดูนะครับ แล้วก็แมงเม่าบินเข้ากองไฟนะที่นี้นะฮะในสิ่งที่ผมพูดนะผมต้องยอมรับว่าก่อนหน้านั้นผมก็เคยเป็น แต่ว่าเราเป็นแมลงเม่าที่สู้นะครับว่าจุดยืนจะอยู่ตรงไหนจน มาเทรดเนี่ยปีนี้ก็เข้าปีที่เจ็ด ย่างปีที่แปดแล้วครับก็อยู่ในวงการเทรดพอสมควรเลยนะครับก็จะมาถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้เห็นว่า จุดที่เราควรเข้าทำกำไรช่วงไหนนะครับเป็นวิทยาทานในการรู้นะครับการเรียนรู้นะครับคือข้อมูลสื่อสารการเรียนรู้ครับไม่มีเจตนาชักชวนหรือลงทุนระดมทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือมันเป็นวิทยาทานสำหรับคนที่จะเข้ามาลงทุนนะฮะในในหัวข้อที่จะนำเสนอนะครับ ปัจจัยสำคัญนะครับที่ พฤติกรรมของนักลงทุนเนี่ยก็คือหลักๆก็คือความโลภนะครับ ความโลภเนี่ยจะทำให้นักลงทุนเข้าซื้อหุ้นนะครับโดยไม่ได้ศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบนะครับหรือมักจะไม่พอใจกับกำไรที่ได้แต่อยากได้กำไรมากขึ้นครับ คือเขาเรียกว่าไม่มีวินัยในในกำไรของตัวเองคือไม่พอนะครับในขณะที่ความกลัวนะครับทำให้นักลงทุนขาด ขายหุ้นเร็วเกินไปนะครับคือเขาเรียกว่าไม่อยู่ไม่ ไม่รู้จุดในเรื่องของตัว แนวรับแนวต้านนะอันนี้สำคัญนะครับ มาดูในเรื่องของวงจรนิดนึงครับกราฟมันจะเป็นอยู่ประมาณนี้นะฮะนี่คือกราฟนะฮะนี่คือกราฟรายใหญ่ครับรายใหญ่สะสมพลังหรือการซื้อนะฮะพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นใน indicator ที่ผมสอนนะตัวเนี้ย ผมเรียกว่า demand นะครับ demand ก็คือรายใหญ่มักจะเข้าซื้อนะครับ เพื่อจะสะสมหรือเก็งกำไรช่วงล่างสุดเลยแต่มือใหม่ไม่รู้ครับมือใหม่วิ่งตามราคา เทพกราฟนะฮะเข้าซื้อนะฮะโดนลากครับนักวิเคราะห์นะฮะมันจะมีเป็นจุดเป็นช่วงให้เห็นว่า ช่วงไหนที่เม่าเข้าซื้อช่วงไหน ไอ้ นักไอ้นักวิเคราะห์กราฟแบบเทพเลยเขาวิเคราะห์ช่วงไหนนะครับแล้วมือใหม่เนี่ยเข้าเทรดช่วงไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูสไลด์ถัดไปเนาะนะครับ เห็นไหมฮะว่าเนี่ยครับ รายใหญ่สะสมนะครับเข้าซื้อนะครับเขาบอกซื้อในราคาที่ดีที่สุดนะครับ ซื้อในราคาที่ดีที่สุดแล้วไปขายในราคาที่ดีที่สุดนะเม่าเขาไอตัวรายใหญ่มักจะทำแบบนี้แต่เม่าไม่ใช่ครับ มือใหม่ครับมือใหม่หัดขับครับวิ่งตามราคาครับ เทปไอเทพ เทพกราฟนะฮะเทพกราฟนะฮะแต่ผมตรงนี้ผมอาจจะไม่พูดว่าไอเทพกราฟมันไม่มีมันขึ้นอยู่ว่าใครเข้าใจมากกว่ากันนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมเคยทำไว้นะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ครับ นักวิเคราะห์เข้าซื้อครับนักวิเคราะห์เข้าซื้อนะอันนั้นตรงนั้นก็ดีตรงนี้ก็ดีนะฮะเม่าเข้าซื้อครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราตามตรงไหนครับตามรายใหญ่ครับนี่เราจะได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับในวงจรตรงเนี้ย ถ้าเป็นผมผมไม่วิ่งตามครับผมหาราคาราคาที่เบรกเอาที่ดีที่สุดแล้วเข้าซื้อนะครับ มาดูสไลด์ถัดไปนะครับสไลด์ถัดไปท่านจะได้เห็นในเรื่องของเกี่ยวกับว่า ตัวที่เรา ขาดทุนเนี่ยขาดทุนอยู่ช่วงไหนนะครับ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้คือรายใหญ่นะครับตรงนี้คือรายใหญ่นะครับ ตัวนี้คือมือใหม่นะครับวิ่งตามราคานะครับนักวิเคราะห์เห็นไหมครับเม่าเข้าซื้อตรงนี้เลยวิเคราะห์ตรงนั้นมีแต่ สุดยอดกราฟจะวิ่งขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่าเทพนะเทพกราฟนะฮะ เทพกราฟเนี่ย จะจะเก่งไหม เขาเรียกว่าการมโนซะส่วนใหญ่ในมุมมองของผมนะการมโนจะค่อนข้างเยอะแต่ว่าอย่าลืมนะครับรายใหญ่เขาไม่ได้มโนนะครับเขามีนักวิเคราะห์ ถ้าเป็นไปได้นะครับการเทรดเทรดตามรายใหญ่ครับง่ายที่สุดนะครับไม่ต้องไปงัดเขาเงินเรามันน้อยนะฮะ เนี่ยฮะในส่วนของมือใหม่ครับกราฟขึ้นวิ่งตามเลยฮะวิ่งตามตามเป็นปื๊ดปื๊ดปื๊ด ซื้อไม่หยุดครับ เป็นไงทีนี้ฮะติดดอยรายใหญ่เทขายครับฟึบมาดีเมารับซื้อต่อคิดว่ามันจะขึ้นเขาเรียกว่ามโนนะฮะกราฟจะเป็นแบบนี้ครับเขาเรียกว่าทฤษฎีผลประโยชน์หรือ Elliott Wave นะครับเนี่ยสำคัญเลยนะครับนักวิเคราะห์ครับขายครับเมาขายครับ เห็นไหมฮะ คือมันจะไปขายขายก็คือขายในที่มันไม่ได้ราคาทำไมไม่ขายเหมือนรายใหญ่เนี่ยนี่คือเหตุผลว่าหนึ่งเราไม่รู้ข้อมูลเราไม่มีความรู้มากพอนะแล้วก็มาเข้าเทรดทำทำกำไรนะครับ ในส่วนของ รายละเอียดนะครับก็จะมีประมาณนี้ว่าเราเราเป็นเม่าหรือเป็นรายใหญ่ นะครับ เป็นนักวิเคราะห์หรือ ไอเทปไอเทพเทพกราฟนะฮะ เทพกราฟเข้าซื้อมือใหม่วิ่งตามนะฮะ แล้วก็มาดูตัวที่เป็น นี่ฮะคือพฤติกรรมการลงทุนนะก็คือลงทุนกระจุกตัวในประเทศของตัวเองนะครับคือไม่ได้ไป หาข้อมูลใหม่ๆในในการลงทุนนะครับเงินมันก็จะกระจุกในประเทศเนี่ยครับ ในเรื่องของเกี่ยวกับ รายละเอียดการลงทุนนะครับ ซึ่งตัวผมเองนะผมก็จะหาข้อมูลต่างๆในเรื่องของการลงทุนไม่ได้ลงทุนแค่ประเทศเราประเทศเดียวนะฮะ ก็คือเราพยายามกระจายความเสี่ยงขยายไข่ไว้ในหลายๆตะกร้าอยู่แล้วนะครับ อคตินะครับคือผมพูดถึงเรื่องอคติพฤติกรรมของการลงทุนก่อนนะเชื่อว่าสิ่งที่ลงทุน อยู่อยู่ดีที่สุดและจะดีต่อไปเรื่อยๆอันนี้คือการมโนนะครับ อะไรไม่มีการแน่นอนฮะอย่างวันนี้เรารู้ฮะแต่ชั่วโมงหน้าที่จะถึงเรารู้ไหมไม่มีทางครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในในการลงทุนนะฮะ นี่คือเป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลที่ตีต่างให้ทุกท่าน เข้ามาในเรื่องของศึกษาหาความรู้นะครับ รีบลงทุนตามกระแสนะครับโดยไม่ได้ศึกษาข้อมูลอย่างถี่ถ้วนอันนี้สำคัญนะครับ เขาซื้อก็เขาซื้อสังเกตไหมฮะมันจะมีช่วงหนึ่งที่ของ เอ่ยได้เนาะของ Bitkub นะฮะ ของ Bitkub เนี่ยครับผมซื้อในราคาที่ ประมาณไม่เกินสามสิบห้านะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมซื้อไว้ประมาณร้อย เอ่อ ประมาณร้อยร้อยบิตนะฮะผมซื้อไว้ประมาณร้อยบิตนะฮะผมไปขายช่วงประมาณห้าร้อยห้าสิบ นะฮะ คือเราเรารอได้นะครับแล้วทีนี้เป็นไงฮะคนเห็นเห็นเลยฮะตอนนั้นเนี่ยตอนขายนะตอนขายเนี่ยคือ ตอนที่เข้าซื้อนะครับผมจะไม่ได้เข้าซื้อแต่ผมเห็นเข้าซื้อเนี่ยโอ้มันขึ้นฟึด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 ขึ้นแบบนี้เลยนะกราฟนะฮะ แล้วก็มาดูในเรื่องของ พฤติกรรมครับ อคติ บนพฤติกรรมของการลงทุนนะมั่นใจและหวังผลตอบแทนสูงเกินไป นำไปสู่การลงทุนแบบทุ่มสุดตัวอันนี้สำคัญนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนครับในวงการลงทุนนะโดยเฉพาะเรื่องการเงินไม่มีอะไรแน่นอนครับผมบอกเลย เราต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดอย่างผมเทรดนะฮะผมต้องพูดตรงๆว่าผมทำการตลาดให้ ทั้งหมด สองถึงสาม โบรกนะผมทำการตลาดให้นะครับ คือเรากระจายความเสี่ยงนะครับเรากระจายความเสี่ยงนะฮะ เวลาได้กำไรนะครับผมจะเอากำไรไปลงทุนตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นนะครับนี่นี่คือนี่คือรายละเอียดที่ผมทำนะ ใครที่ฟังอยู่ในคลิปนี้นะครับสามารถที่จะ ศึกษาหาความรู้ได้นะครับในในส่วนตัวผมก็จะสอนในเรื่องของเกี่ยวกับตัว mindset อยู่แล้วนะครับอย่าง คลิปแต่ละคลิปผมก็จะลงในข้อมูลเกี่ยวกับว่าแบ่งบริหารการจัดการสัดส่วนยังไง ในเรื่องของ Price Action ในเรื่องของบริหารหน้าตักในเรื่องของจิตวิทยาผมแบ่งสัดส่วนชัดเจนนะครับ เรามาดูฮะ หาเฉพาะข้อมูลที่สนับสนุนว่าการลงทุนนั้นๆจะให้ผลตอบแทนดี เขาเรียกว่าการหาข้อมูลในด้านเดียวไม่ได้หาข้อมูลในด้านลบว่าสิ่งที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ย นะครับติต่างว่า ไม่ใช่ดูแต่ว่ากำไรนะ ถ้ามันไม่มีกำไรเราจะทำยังไงนะครับเราต้องเตรียมการทั้งหมดนะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับ แล้วในส่วนของการลงทุนนะครับ ที่สำคัญนะฮะว่าเวลาเราลงทุนไปแล้วเนี่ย คือพอร์ตเราลงเราเติมเงินเข้าไปในพอร์ตแล้วเนาะ อำนาจเนี่ย มันอยู่ที่เราทั้งหมดนะครับมันไม่อยู่ที่คนอื่นนะครับจะเสียก็อยู่ที่เราท้ายที่สุดเราต้องศึกษาข้อมูล ให้ดีนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ แล้วก็ในส่วนของพฤติกรรมต่างๆครับมันก็จะเป็นห่วงโซ่อุปทานแบบนี้ครับ เป็นห่วงโซ่อุปทานนะครับ ว่าเราเราอยู่ตรงไหนห่วงโซ่อุปทานนะครับถ้า ถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องของห่วงโซ่อุปทานในการลงทุนนะฮะเราก็จะตกเป็นเหยื่อเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ มาดูในส่วนของปีมันอาจจะล้าหลังนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ในส่วนของคลิปถัดๆไปนะครับ ก็การลงทุนนะครับในหลักทรัพย์ของต่างประเทศนะฮะ เพิ่มขึ้นถึง สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมียอดคงค้างสูงเป็นประวัติการณ์ เก้าสิบสอง จุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ ที่มาก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับไม่ใช่ว่าเอาข้อมูลมาลอยๆนะครับต้องขอบคุณ ความรู้จากธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีของพวกนี้เราต้องศึกษาแบบจริงจังก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนเนาะนะครับ ก็ ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะฮะในส่วนของการลงทุนนะครับ เนี่ยฮะจำภาพนี้ไว้ดีๆนะครับ กราฟเนี่ยเวลามันขึ้นแล้วมันก็มีโอกาสที่จะลงแต่ว่าปัจจัยของมันนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆลงมันมีองค์ประกอบเยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะ มันไม่ได้ง่ายครับ มันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ยาก แต่ว่าถ้ามองว่าถ้ามันยากนะฮะมันก็ไม่มีใครทำได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันง่ายนะครับในวงการเทรดนะฮะเขาก็สำเร็จทุกคนนะฮะ success ทุกคนเลยไม่มีใครไม่สำเร็จใครเข้ามาสำเร็จใครเข้ามาสำเร็จนะ ก็คือมันก็จะมีค่าเฉลี่ยของมันอยู่แล้วนะค่าเฉลี่ยของมันเนี่ยก็คือเก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ออกจากตลาดนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังอยู่นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับอยู่แต่ว่าคนที่ success จริงๆมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันต้องถามตัวเราว่าเราจะอยู่ เปอร์เซ็นต์ไหนแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับในช่องเทรดไว้ด้วยนะครับ เราต้องการที่จะสื่อสารในสิ่งที่มันถูกต้องนะครับคือสิ่งที่มันถูกต้องมันไม่มีวันตายอยู่แล้วครับ Never die ไม่มีวันตาย นะครับอยู่แล้วนะครับคือมันพูดความจริงมันจะไม่มีวันตายนะครับมันพูดได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเราไปหลอกเขาหรือเอาความ ที่มันไม่ใช่ที่มันถูกต้องมันก็จะหลอกเขาเรื่อยไปซึ่งมุมมองของผมในวงการลงทุนผมไม่ชอบนะฮะ บอกว่าได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะฮะตรงไหนมันเสี่ยงเราก็บอกว่าเสี่ยงแต่ท้ายที่สุดคนมันไม่ได้ฟังหรอกครับ มันต้องเจอแบบนี้เจอตัวเองก่อนนะครับเสียหายเองก่อนถึงจะ ถึงจะมาฟังในคนที่เขาตกผลึกบอกแล้วที่สำคัญนะคนที่ตกผลึกจริงๆเขาไม่ค่อยมาสอนเขาอยู่นิ่งๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับในช่องนะครับเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดๆไปนะครับก็สวัสดีครับ